สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางคุณแพรวพราวสู่ฟังเนาะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ แพรวพราวไม่รอช้า จ่ายเงินสั่งให้ทำสิ่งนี้ เพื่อพระเอกคู่จิ้นแล้ว ทำอะไร ป๊าด แม่นคุณแพรวพราวสั่งให้เฮ็ดอีหยังน้อบัดทีนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กาคือว่าแบบนี้นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ ทางเพจดราม่าจังนะครับ แล้วก็เพจสบายดีทูเดย์นะครับพี่น้อง เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์นะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจดราม่าจังและเพจสบายดีทูเดย์นะครับ เพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้ครับ ดันเต็มที่เร็วๆนี้ เพลงคู่แพรวพราวซันนะครับ แล้วก็แฮชแท็กแพรวพราว แฮชแท็กซันนะครับ แล้วก็เป็นการแชร์นะครับพี่น้อง เป็นข้อความนะครับ ที่ทางคุณแพรวพราวนะครับ ได้มีการส่งข้อความนะครับ ไปหาทางอาจารย์นักแต่งเพลงนะครับ ซึ่งในข้อความนะครับ คุณแพรวพราวทักไปว่า อาจารย์ตั้มมีเพลงคู่ไหมคะนะครับ ซึ่งทางอาจารย์เพิ่นก็ตอบว่ามีครับนะครับ พร้อมกับส่งเป็นคลิปเพลงให้นะครับ ซึ่งทางคุณแพรวพราวก็ตอบไปว่า มักๆ นะครับพี่น้อง หลังจากนั้นก็เป็นการแชร์สลิปเงินนะครับ ในการโอนเงินนะครับ เว้าง่ายๆก็คือสั่งแต่งเพลงคู่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนะครับ ที่จะร้องเพลงคู่กับพระเอกคู่จิ้น นั่นก็คือน้องซันนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ซึ่งข้อความนะครับ ทางอาจารย์เพลงนะครับ เพิ่นก็ได้โพสต์ไว้แบบนี้พี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่า ส่งงานเขียนเพลงใหม่ในปีจะถึงให้พี่แพรวพราวแสงทองนะครับ ขอบคุณที่ไว้ใจในงานเขียนผมเสมอมา ขอให้พี่แพรวและคุณซันนะครับ ปังปัง ดังเป็นพลุแตกนะครับ นะครับ ลงท้ายกับแฮชแท็กชื่อนะครับ คุณพัฒนันท์ ทศรักษานั่นแหละครับ ก็คืออาจารย์เพลงเพิ่นก็ออกมาขอบคุณนะครับ ที่ทางเพิ่นได้มีการส่งงานนะครับ เขียนเพลงให้กับทางคุณแพรวพราวเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเพลงคู่นะครับพี่น้อง ก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ เรียกได้ว่าคุณแพรวพราวก็ไม่รอช้านะครับ สั่งให้ทำเพลงคู่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับก็มี FC เข้ามาคอมเมนต์พี่น้อง เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังนะครับ FC ท่านนี้เพิ่นก็สงสัยครับ เพิ่นคอมเมนต์ว่า แล้วลูกน้องในวงล่ะ ไม่ดันแล้วเหรอ ตอนนี้เห็นทุกคนในวงเงียบกริบเลย น่าเห็นใจน้องๆในวงจัง นี่ไม่ได้แซะนะ พูดจากความรู้สึกเฉยๆ อย่ามาด่านะ เพราะไม่ได้ด่าใครนะครับ ประมาณนี้พี่น้อง เพิ่นก็สงสัยนะครับ บ่เฮ็ดให้ลูกน้องบ่ ประมาณนี้พี่น้อง ท่านต่อมานะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า โอ้ย บ่อยากพากย์นะครับ อีหนึ่งเสียงอยู่ปลายตาล บักหนึ่งเสียงอยู่ในหลุมนะครับพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้บอกนะครับว่าเป็นผู้ใดพี่น้องนะครับ แล้วก็อีกสองท่านนะครับ ท่านนี้ก็น่าสิเข้ามาแซวนั่นแหละครับ พี่น้องก็บอกว่า ดันให้สุด เอาอีก เอาอีก 555 นะครับ ดันให้เต็มที่ไปเลย ประมาณนี้พี่น้อง พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับ มื้อนี้ผมเอาข่าวสารนะครับ มาอัปเดต มาเว้าสู่ฟังนะครับ คุณแพรวพราวนะครับ ก็คือไม่รอช้านะครับ สั่งแต่งเพลงคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ